พอลล่าเผยมุมน่ารักคู่ลูกสาวคนโตน้องไลลาสวยไม่เบา เชื่อว่าหลายท่านก็คงยังจะจำเธอคนนี้ได้เป็นอย่างดีสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังพอลล่าเทเดอร์ ที่ปัจจุบันได้แต่งงานกับสามีสุดหล่อนักธุรกิจลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษ เอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี มีทายาทด้วยกันถึง 3 คน นั่นก็คือน้องไลลา น้องลูก้า และน้องเอลรา ซึ่งปัจจุบันเด็กๆทั้ง 3 คนก็เริ่มโตกันหมดแล้ว หากใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวทาง IG ส่วนตัวของคุณแม่พอลล่า ก็จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์ครอบครัวเวลาอยู่ด้วยกันออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด โดยเฉพาะความน่ารักของลูกๆทั้ง 3 คน แล้วก่อนหน้านี้ไม่นานพอลล่าก็ได้ออกมาอวดภาพคู่ลูกสาวคนโตน้องไลลา ซึ่งตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวขึ้นแล้ว เซลฟี่คู่กับคุณแม่น่ารักสดใส สองแม่ลูกมีความน่าคล้ายกันมาก จนชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ทักกันรัวๆว่าน้องไลลายิ่งโตยิ่งสวยตามรอยคุณแม่มาติดๆ